มาออกแล้วขณะนี้ก่องคำธันเดอร์เป็นตัวนำ โชควาสนาที่2บิ๊กวินที่3เม็ดเงินที่4เพชรมังกรที่5ขณะนี้ ก่องคำธันเดอร์ยังคงเป็นตัวนำ โชควาสนาที่2บิ๊กวินที่3เม็ดเงินที่4เพชรมังกรที่5ขณะนี้ ก่องคำธันเดอร์ยังคงเป็นตัวนำโชควาสนาที่2เม็ดเงินที่3ที่โค้งปลาย10ออกทางตรง ก่องคำธันเดอร์ยังคงเป็นตัวนำ โชควาสนาที่2เม็ดเงินที่3ที่ป้าย9ก่องคำธันเดอร์ยังคงเป็นตัวนำ โชควาสนาที่2เม็ดเงินที่3ผลการแข่งในเที่ยวที่2ก่องคำธันเดอร์หมายเลข3ชนะที่1เวลาวิ่ง1นาที 10.32 วินาที โชควาสนาหมายเลข2ชนะที่2เวลาวิ่ง1นาที 10.60 วินาที เม็ดเงินหมายเลข1ชนะที่3เวลาวิ่ง1นาที 11.25 วินาที ก่องคำธันเดอร์หมายเลข3ชนะที่1เวลาวิ่ง1นาที 10.32 วินาที โชควาสนาหมายเลข2ชนะที่2เวลาวิ่ง1นาที 10.60 วินาทีเม็ดเงินหมายเลข1ชนะที่3เวลาวิ่ง1นาที 11.25 วินาทีครับ